สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เจอกันคลิปนี้เป็นคลิปที่ 35 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนค่ะ หน้าที่ 26 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6 ใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำใส่สมุดใช่ไหมคะ เรามาตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าใครผิดก็แก้ด้วยนะคะ เรามาดูข้อที่ 4 เลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ 18 72 และ 45 เขาจะให้เราหาคอรนอค่ะ โดยการแยกตัวประกอบของ 3จำนวนนี้นะคะ เรามาดูค่ะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันแล้วได้ 18 6คูณ3เป็น 18 ใช่ไหมคะ ทำไงคะ เราจะต้องแยกให้หมด จนไม่มีอะไรที่จะแยกได้นะคะ 6 แยกได้ไหม 6 แยกได้อีกก็คือ2คูณ3นะคะ 3 ข้างหลังแยกไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิม หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะตัวประกอบทั้งหมดของ 18 นะคะ จะมี2คูณ3คูณ3ค่ะ เรามาดู 72 นะคะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้ 72 คะ8คูณ9ใช่ไหมคะ8 9เป็น 72 เราก็ต้องแยกทั้ง 2จำนวนนี้ให้หมดค่ะ แยกให้หมดเลยนะคะ 8 สามารถแยกได้ไหม แยกได้ก็คือ4คูณ2 9ล่ะคะ แยกได้ไหม ก็คือ3คูณ3นั่นเองค่ะ มีอะไรที่แยกได้อีก ก็คือ2นะคะ ต้องแยกให้หมดค่ะ ก็คือ2คูณ2ค่ะ ทั้ง3จำนวนนี้แยกไม่ได้หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นค่ะตัวประกอบทั้งหมดของ 72 นะคะ จะมีอะไรบ้างคะ มี2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3นะคะ หนูก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยค่ะ เรามาดู 45 ค่ะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันแล้วได้ 45 9คูณ5ใช่ไหมคะ9คูณ5เป็น 45 อะไรแยกได้อีกคะ ก็คือ 9 หนูก็ต้องแยก 9 ค่ะ อะไรคูณกันเราได้ 9 คะ3คูณ3เป็น 9 ค่ะ 5 แยกไม่ได้หนูก็เขียนเหมือนเดิม มีอะไรแยกได้อีกไหม หมดแล้วใช่ไหมคะ หนูก็ตอบเลยค่ะ ตัวประกอบของ 45 นะคะ จะมี3คูณ3คูณ5ค่ะ หนูก็เอาลงมาเขียนเลยนะคะ ดังนั้นค่ะคอรนอของ 18 12 และ 45 คืออะไรคะ เราจะต้องเอาจำนวนที่เหมือนกันลงมาเขียนก่อนนะคะ มีอะไรที่เหมือนกัน มีเลข2เหมือนกันนะคะ มีเลข2เหมือนกันกี่ตัวคะ มีเลข2เหมือนกัน 3 ตัวค่ะ ถ้าจะว่าเหมือนกัน4ตัวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะนับนี้เป็น1จำนวน 1จำนวน 1จำนวน อันนี้ก็เหมือนกัน นี้ก็เหมือนกัน แสดงว่าเหมือนกันแค่3ตัว ตรงนี้ให้เขียนเป็นเลขเดียวกันค่ะ ก็คือ2 อีก2ตัวข้างหลังหนูก็เขียนเลยนะคะ แล้วมีอะไรเหมือนกันอีก มี3เหมือนกัน มี3คูณกันกี่ครั้งคะ มี3คูณกัน2ครั้งเหมือนกัน มี3คูณกัน2ครั้งเหมือนกันนะคะ มีอะไรอีกก็คือ5 แล้วก็5ก็ลงมาเขียนเหมือนเดิม ในการหาคอรนอนะคะ ก็คือเอาลงมาเขียนให้หมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจำนวนไหนที่เหมือนกันนะคะ หนูก็เขียนแค่ตัวเดียวค่ะ ไม่ต้องเขียนด้วยกันหมดนะคะ คูณกันออกมาจะได้ 360 ค่ะ ตอบ 360 เป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่ 5 กันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 21 42 และ 50 ค่ะ มีอะไรคูณกัน มีอะไรคูณกันแล้วได้ 21 คะ 3คูณ7ค่ะ หนูก็เขียนลงไปเลยแล้ว 42 ล่ะคะ 42 คืออะไรคะ6คูณ7ใช่ไหมคะ6คูณ7เป็น 42 6 สามารถแยกได้อีกก็คือ2คูณ3เป็น6 7ล่ะคะ ไม่ได้หนูก็เขียนลงมา ตัวประกอบของ 42 นะคะ จะเป็น2คูณ3คูณ7ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ 50 นะคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือ 10คูณ5ค่ะ 10คูณ5เป็น 50 10 สามารถแยกได้อีกก็คือ2คูณ5เป็น 10 ค่ะ 5 แยกไม่ได้หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวประกอบของ 50 จะเป็น2คูณ5คูณ5นะคะ ดังนั้นค่ะ คอรนอของ 21 42 และ 50 ก็คืออะไรคะ ก็คือในการเขียนคอรนอนะคะ ถ้าจำนวนไหนเหมือนกัน หนูก็เอาลงมาเขียนนะคะ แต่เขียนได้1ตัว จะเหมือนกันอยู่ 3-4 จำนวนก็ช่าง หนูก็เขียนได้แค่1จำนวนเท่านั้นนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันดูซิ มีเลข2เหมือนกันใช่ไหมคะ มีด้วยกัน2ตัว แต่เราจะเขียนแค่1ตัวนะคะ เพราะว่า1จำนวน2จำนวน โอเค เขียนลงไปค่ะ มีอะไรอีกคะ มี3เหมือนกัน ทำไงคะ เหมือนกัน2จำนวนเลย แต่เราจะต้องเขียนแค่ตัวเดียว ก็เขียนลงเลข3ลงไปค่ะ มีอะไรอีก มี5 5ในที่นี้ก็คือมันอยู่ในจำนวนของ50เราก็เขียนลงไปค่ะ เพราะว่าไม่มีทั้ง42และ21เราก็เขียนลงไปคูณ5ทั้ง2นะคะ มีอะไรอีก มี7ค่ะ ทั้ง2จำนวนเลยค่ะ ก็คือ21และ42เราก็ต้องเขียนแค่ตัวเดียวนะคะ เราเขียนลงไปเลย ก็คือ2คูณ3คูณ5คูณ5และคูณ7ค่ะ ผลลัพธ์จะอยู่ที่ 1050 ค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่6เลยค่ะ เรามาดูข้อที่6เลยค่ะ 36 90 และ 100 ค่ะ มีอะไรคูณกัน แล้วได้ 36 บ้างคะ 4 9 ใช่ไหมคะ 4คูณ9 เป็น 36 แยกได้อีกไหม แยกได้อีกก็คือ2คูณ2 9ล่ะคะ ก็คือ3คูณ3ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ 36 จะมีตัวประกอบก็คือ2คูณ2คูณ3คูณ3นะคะ ต่อเลยค่ะ 90 นะคะ มีอะไรคูณกันแล้วได้ 90 คะ 15 คูณอะไรคะ 15 คูณ 6 แยกได้อีกไหม 15 แยกได้อีกก็คือ อะไรคะ 3 คูณ 5 6 ละคะ 2 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ทำไงต่อคะ มีอะไรแยกได้อีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ ข้อนี้คุณครูอยากให้เราเรียงค่ะ เรียงจากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมากนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ ตัวประกอบของ 90 นะคะ จะเป็น 2 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 5 นะคะ เราไปดูต่อไปเลยค่ะ เรามาดูค่ะ ตัวประกอบของ 100 นะคะ จะเป็นอะไรคะ จะเป็น 25 นะคะ คูณกับ 4 แยกได้อีกไหมคะ 25 แยกได้อีกก็คือ 5 คูณ 5 เป็น 25 นั่นเอง 4 ล่ะคะ 2 คูณ 2 นั่นเอง หมดหรือยังหมดแล้ว ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ หนูเรียงจากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมากนะคะ ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 5 ค่ะ ก็คือเป็นตัวประกอบของ 100 นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ดังนั้นค่ะคอรนอของ 36 90 และ 100 คืออะไรคะ มีอะไรบ้างเหมือนกันทั้ง 3 จำนวนเลย มีอะไรคะ มีเลข 2 เหมือนกันใช่ไหมคะ เลข 2 เหมือนกัน แสดงว่าเราก็ต้องเขียนเลข 2 ลงไปก่อน 1 ตัวค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ คือเลข 2 อีกใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนลงไปอีก 1 ตัวค่ะ มีอะไรอีก มี 3 คูณ 3 เหมือนกัน แสดงว่าเราก็ต้องเขียนแค่3คูณ3ลงไปแค่ 1จำนวนค่ะ ก็คือ3คูณ3นะคะ เพราะว่าเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ มีอะไรอีกคะ มี 5 แล้วก็ 5 ดังนั้นเลข 5 จะต้องมี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ 5 ที่คุณครูวงกลมไว้ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือไม่มีคู่ หนูก็เขียนลงไปค่ะ ดังนั้นก็คืออะไรคะ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ5คูณ5ก็คือ 900 ตอบ 900 เป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูการบ้านเลยค่ะ การบ้านนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 27 นะคะ ให้หนูทำค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ